ซึ่งทางด้านของ Rivola เองเนี่ยเขาก็บอกว่าทั้งมาโคเบเซคชีแล้วก็ฮอร์เกมาตินเนี่ยมีผลการวิเคราะห์ที่มีความคล้ายคลึงกัน ซึ่งก็แสดงว่ามันไปในทิศทางที่ดีในการทดสอบ Rivola เองเนี่ยเขาก็มีความพึงพอใจมากๆเลยนะครับในการทดสอบรถในวันนั้น ซึ่งเขาบอกว่ามันได้ให้นักบิดตัวจริงเนี่ยได้มาขับรถคันจริง ซึ่งก็ต้องถือว่ามันจะมีข้อมูลต่างๆ ที่ใช้แลกเปลี่ยนกัน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคด้วย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ เพราะว่าฟาเบียโน สเตอร์รัชชินีซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิค และก็หัวหน้าช่างเทคนิคเนี่ยรวมถึงช่างอีก 2-3 คนเนี่ยก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์กันในการขับขี่ครั้งนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำคัญ และก็เป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่อีกด้วย มาซิโม Rivola เนี่ยเขาพูดทิ้งท้ายนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ประทับใจกับความผูกพันกับผู้คนทั้งหลายในทีมนะแล้วก็เห็นทีมเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันมีความปิติยินดีมากๆ ซึ่งนั่นทำให้ตัวเขาเองพอใจ